อันนั้นหาอะไรกินนะตัดไปที่ฉากนะได้เวลาหรือยังคะคุณปู่ใกล้แล้วลูกนี่แหละที่เขาเรียกว่าดอกข้าวหืึแล้วเมื่อไหร่จะบานหรอคะนี่ไงเริ่มบานแล้วทำอะไรอ่ะจอมพี่นายถอนต้นข้าวทำไมนี่มาต้นยาต่างหากล่ะต้นยาพวกนี้น่ะมาขโมยอาหารของต้นข้าวนะลูก จอมได้กินฝนเย็กินฝนมาแล้วได้เวลาสนุกแล้วล่ะจะบ้าเหรอสนุกที่ไหนก็หล่ะจอมเดี๋ยวรอนฝนก็ไม่สบายกันหมดพอดีฝน <c oughs> ไม่ได้ทำให้เราเป็นหวัดหรอกนะลูก <c oughs> เล่นฝนระหว่างที่เด็กๆกันลรงเล่นน้ำฝนคุณปู่ก็มาลองน้ำที่หลังบ้าน ไอใช้มนลูกชาวนาอย่างปู่ชอบน้ําฝนเป็นที่สุดน้ําฝนคือน้ำทิพยของข้าวเลยนะพ่อฝนตกพ่อฝนตกหนักทําทให้ขวัญข้าวกลัวและนอนไม่หลับเน้าน,านั่งือพ่อปู่เาือีเลย รู้จักตักปะยังไม่เปิดเสียงยังไม่เปิดงณดินแดนที่แห้งแล้งทุกคนกำลังอดอยากผิดหวเงรอความตายที่กำลังใกล้เข้ามาทุกทีชาวบ้านสวดอ้อนวอนต่อเทวดาฟ้าดินขอให้ื่อเขาช่วยและทันใดนั้นจอบก็ตกลงมา ทุกคนมีความหวังแล้วเริ่มขุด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 แล้วก็ขุดทุกคนได้จะขุดอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรในดินน,นอกจากเยงดินแห้งๆบางคนเริ่มหมดหวังบางคนก็ท้อจนขุดห,หายทุกคนก็เลิกขุด,ดแต่มีเด็กคนหนึ่งยังขุดอยู่ขุไดไปเรื่ยยยอยๆจากหนึ่งไร่เป็นสองไร่จากสองไร่เป็นสี่ไล่เขายังขุดต่อไปถึงแม้จะไม่เจออะไรนอกจากดินแห้ง ด็กคนนั้นท้อแท้อยากเลิอกอยู่ขุดอยู่หลายครั้งแต่เขาไม่ล้มเลิกความพยายามเขายัขุดไปเรื่อยๆวันหนึ่งสายฝนเป็นสายฝนที่ชุบชีวิตเขาะุ่เฉียเารูที่ต่อเลนหายใจให้กับทุกคนคุณ ไอ้เดที่มันโชกอ๋อนี่พ่อพ่อตอนนันเฉยเป็นคนลอยกลับมาพิชากับ <c oughs> มาบ <c oughs> ่อ ทุกคนมาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมคะได้แล้วลูกเรามีสมบัติอยู่กับตัวแค่ต้องใช้ความพยายามทำให้สมบัติเหล่านั้นการเป็นทรัพสมบัติที่มีค่าเหมือนที่เด็กคนนั้นทำพูหทอง หันหน้าให้ประธานลูก <c oughs> <c oughs> วนี้พบกับตั้งแต่ใบเข้าเียวข้ามั่นสนุกเลยผู้ใหญ่ดีมีงานมาลักไม่เจอกันนานเลยนะสบายดีไหมนั้งเลยอยู่ทองเลยนั่งเมียใหม่หรือเปล่าหลักผู้ใหญ่เอาก็แซวมาอยู่เรื่อยเลยมาเคยดมดแล้วนะคะนี่อ่ะผู้ใหญ่ดีอิตาบ้าสาวหนุ่นสวยนอกจากใช้ปุยขี้ขวายเอาคี้คุณมานี่เลยจ้าโอ้ผูทองยิ้มก่อนจะลงมือเกี่ยวผ้า ไม่เห็นเกิดที่ช่างหอกกันจริงๆเลยคุณปู่ได้พาฝังข้าวไปดูโลข้าวแหนจ้าโอ้ข้าวของปู่เยอะมากเลยแบบนี้ต่อให้เราไม่ปลูกข้าวยังไงก็มีข้าวกินนะคะที่เนี่ยคิดแบบนี้ไม่ได้คุณ่จำมาไว้ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องปลูกข้าว พราะถ้าคนไทยไม่ปลูกข้าวกันหมดเราจะเอาอะไรกินวันถัดมาพลได้แวะมาหาพ่อของขวัญข้าวเฮ้สอะไครับพี่พลไปดิคุณพงศ์เป็นไงมาหาไ่ครเนี่ยข้าจะแวะมาหาพ่อพันนานแล้วแต่ก็เพิ่งว่างมาเนี่ยแหละพี่พลครับนี่พ่อผมครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีพ่อหนุ่มอ้าวคุ้น่อนกันมาตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนเลย ผมอะไปดึกระเป๋ากลงก็ของพงษ์เขานะครับแล้วพงษ์เขาก็ตามหาเอามาคืนผมเนี่ยจริงน้ำใจเขาเลยให้เรติดต่อกันมาแต่แต่ตอนนั้นนะครับแล้วทําไมพ่อไม่เด็ดเล่าให้หนูฟังล่ะคะลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องสําคัญนะลูกพ่อก็แค่ทําในสิ่งที่ควรทําท่านั้นแหละโอ้ที่จังก็เรายังไม่ได้ตั้งชื่อกลุ่มของที่เราจะไปขายในงานเอทอไปนะชื่อที่ชาวบ้านเสนอมาไม่ถูกใจเลยหรอผมว่าส่วนใหญ่ก็ธรรมดาไปอ่ะ หรือไม่ก็ดูเฉพาะจอดโตมากเกินไปหน่อยคือหนูว่าชื่อของเราต้องพิเศษและมีคุณค่ามากๆเลยนะคะข้าวก็มาจากดิน้ำม่วงมะพร้าวหรืออย่างอื่นก็มาจากดินเหมือนดินให้ของฝันกับพวกเราเลยอ๋อรู้แล้วแล้วเราชื่อนีไหมคะเอ็ออะไรอ่ะของฝันตกดิน ของขวัญจากจักรนดินครับจบเวขออียมตง